พี่น้องครับพี่น้องครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับผมเบื้องหลังนี้ครับผม อู้ได้ยินเสียงบอลมาแต่ไกล เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ ได้การแล้วครับ เออ เป็นไงเนาะเป็นไงเนาะ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับผม ตายยัง โอ้ส่งดึงแห้งเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ จ่านัทลัดเลาะครับผม คลิปนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม เหนียวนะครับ <laughs> เหยื่อเด็ดครับผม เขียดครับเมียเขียดแล้วก็ จิ้งหรีดอีกประมาณสิบตัวครับผม เบ็ดออกมาสามสิบลังครับ พอดีเห็นฝนตกครับฝนตกเราเห็นน้ำมันขึ้นมากครับผมเนี่ยอยู่ทางหลังผมนะครับน้ำขึ้นมา เนี่ยที่มาล้อมเมืองครับผม มาลุ้นน้ำกันครับว่าคลิปนี้ผมที่มันมาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับหลังแรกของเขานะครับผมว่าจะใส่จิ้งหรีดครับผม เป็ดทั้งครับกอมงหลังมันครับผม บนหลังมัน อ่าอยู่ประมาณนี้ครับ เอาประมาณนี้ครับผมจิ้งหรีดของเขาครับ ใส่อยู่ถึงผิวน้ำแบบนี้ครับมันสิดิ้นจังสิแล้วครับ พี่น้องครับเขียดห้องของเขาครับ เสียบเพื่อเก้าครับผม เสียบค้างครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ยังมาใส่มาใส่ประมาณครึ่งตัวครับผม ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาคำยามมาแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันย่ำขึ้นครับผม พี่น้องครับมาลุ้นน้ำกันครับผม หลังแรกเฮานี่สิหมานมาน้องครับพี่น้องครับผม มาลุ้นน้ำกันครับ อืม ผมใส่ไว้นี่พี่น้อง <laughs> หมองทานน้ำไหลครับผม อันนี้ผมยำกลับเลยครับพี่น้องครับผม พี่น้องครับมาเบิ่งหลังนี้ครับผม โอ้มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> แต้มแรกของห้องครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ปลา <laughs> มันตายไปเด้พี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ครับ แต้มแรกของห้องครับปลาคอครับผม โอ้ใส่ งามนะครับผมใส่พ่อปนนี่แหละ ก็ว่าปนอิ่มครับตัวเดียวนะครับ จิ้งหรีดครับ <laughs> สั่นก่อนที่ออก ขาเขียวขาเขียว เอ้าออกมาแล้ว โอ้เข้าไปแล้วเจ้าคอ หมดป้านนะครับพี่น้องครับผม <laughs> ไปกับพ่อไปได้ครับ เบิ่งเบ็ดกันครับผม โอ้ อยู่ดีครับ ยังคือเก่าครับ ไปไปต่อเลยครับ พี่น้องครับพี่น้องครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับผมเบื้องหลังนี้ครับผม อู้ได้ยินเสียงบอลมาแต่ไกล เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ ได้การแล้วครับ เออ เป็นไงเนาะเป็นไงเนาะ ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับผม ตายยัง โอ้ส่งดึงแห้งเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง <laughs> ว้าว กบใหญ่ครับผมพาด เนี่ยเฉียดได้ได้กบพี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งเอาครับ ปาดฉากนี้ครับผม กบตรงนี้ครับพี่น้องครับผม ปาดนึกว่าปลาคอ โอ้ดีบักแห้งครับ พี่น้องครับ กบตรงนี้ครับพี่น้องปาด มึงดูดิ กบเถาด้วยครับตัวนี้ รุ่นหักขาไปเลยไป โอ้เห็นไหมครับปาด โอ้ช็อตเด็ดพี่น้อง บ่เป็นกบเลี้ยงเลยครับ <laughs> โอ้เผื่อได้เบิ่งกระหูเนาะบ่เป็นกบเลี้ยงหรอกเนาะ <laughs> คันว่ากบเลี้ยงนี่คือว่าใส่ไหลไปสีกันคักโพดครับ <laughs> โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่แท้ใหญ่แท้ แต่ เงี้ยเฉียดครับผมแต่เป็นเรื่องธรรมดาครับที่กบมันเข่าครับ แข็งเนี่ย ถ้ามองนั้นมันมีกบครับพี่น้องกบตัวใหญ่นี่เขาอยู่ แป๊บนึงนี่พี่น้อง ปวดยากเนี่ย ปวดยากเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะจังสันมันบอยู่หรอกเนาะ โอ้เสือสิปวดได้พี่น้อง สมพ่อมันอยู่แล้วเนาะ <laughs> เถ่าจริงจังเลยตัวนี้ ครับพี่น้องครับผม ได้กบกับได้ปลาคอครับโอ้คุ้มค่าแล้วครับมือนี้ จิ้งหรีดครับ เออยังอยู่ดีครับทางนี้ โอ้หลังนี้ร้อนครับพี่น้องครับผม สวัสดีช่วงเช้าครับพี่น้องครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้สองแต้มครับ มาเบิ่งกันว่าเช้านี้ผมจะมาหรอครับผมไปไปเบิ่งเลยครับ หลังแรกของเราเป็นยังไงเนาะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับผม ที่โซเฟียมาไหมเนาะหลังแรกเขา โอ้ย <laughs> เนี่ยยังดีต้องอยู่ดีพี่น้อง อืม หลังนี้ โอ้ห้อยปลาตีครับพี่น้องครับผม โอ้ย ปลาตีเราสงสัยหมอเขาไม่กินต่อครับเนี่ย อืม เนาะเนาะเนาะ ช่วงสอบเป็นซุ้มมิมิดครับพี่น้องครับผม โอ้สิมีแต่ให้พี่น้องในเบิ้งมาเนาะครับเมื่อเช้านะครับผม ยามเบ็ดจวนสิแล้วล่ะพี่น้องครับผม มื้อเช้านี่ปลาบ่ได้ได้จากโตอยู่ มาเบิ่งหมายครับพี่น้องปลาเป็นตาปลาเขาดีพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าสิเงียบขนาดนี้เช้านี่ครับ มาเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับผม คือบ่น้อสองหลังสุดท้ายห้อง โอ้หลังหนึ่งครับอยู่นี่ มาเบิ่งหลังสุดท้ายของห้องครับ โอ้ยคือเป็นเงียบๆดีเนาะเหมือนกันเนาะ อ้าพี่น้องครับเงียบครับผม หมองน้ำหมองน้ำไหลยังซี่นี่ทุเทียบบ่พลาดนะพี่น้องครับผม เช้านี้บ่ได้ปลาจากโตครับพี่น้องครับผม <laughs> โอ้ประมาณครับแต่ว่าเขาได้นี่ครับผม <laughs> ได้นี่ครับ <laughs> ผักบุ้งครับยางชีไล่เขากับ <laughs> บกกลับบ้านมือปอครับผมแล้วก็หมกหอยครับ ว่าจะมาใส่ตุ่มปลาไหลครับผม คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันนะครับพี่น้องครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องจ่านัทลัดเลาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ